ครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับผม วันนี้มาดึกนิดนึงนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาดูกันหน่อยนะครับว่าผลบุญอานิสงส์ของคุณ บารมีของคุณที่คุณได้ทำไว้นะครับ มันจะส่งผลลัพธ์ให้กับคุณในเรื่องใดบ้างนะครับก่อนอื่นเลยขอขายของก่อนปีเสียทองคำวันนี้ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ตึกถล่มที่ มีการเกิดแผ่นดินไหววันนี้นะครับ ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้เสียชีวิตด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้ทำขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความสุขตลอดไปนะฮะ แล้ว ลูกดวงทุกคนก็ดูแลรักษาสุขภาพกายสุขภาพจิตกันให้ดีด้วยนะครับช่วงนี้มีภัยพิบัติก็ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลครอบครัวให้ดีนะฮะมา ก่อนอื่นเลยขอขายของก่อนเลยแล้วกันนะครับปีเสียทองคำแท้ 99.99% นะครับปีเสียทองคำแท้ 99.99% ใครสนใจสามารถ inbox หาเคนได้เลยนะฮะและใครอยากดูดวงส่วนตัว inbox มานะครับคนเดือดร้อนเคนดูให้ฟรีและคนที่ อยากเรียนอ่านไพ่เรียนโหราศาสตร์ก็ inbox มาได้เช่นกันวันนี้เคนขอขายของก่อนนะ เคนเอาเบอร์มงคลมานะฮะวันนี้เป็นเบอร์ตอง 9นะครับ เป็นเบอร์พิเศษเบอร์นี้คือต้องใช้คำว่า เป็นเบอร์พรีเมียมเบอร์หายากนะครับ 0652953999 นะครับ 0652953999 นะครับ เป็นเบอร์ที่ เหมาะกับคนทำธุรกิจ การต่างประเทศการสื่อสาร ประสบความสำเร็จนะครับเบอร์นี้คือเบอร์แห่งความประสบความสำเร็จเงินก้อนใหญ่มากนะครับเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่เป็นธุรกิจที่จะต้อง มีการ ใช้เขาเรียกว่าเหมือนการความสวยงามก็ได้อัญมณีหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับความงามนะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องธุรกิจได้หมดเลยอ่ะแต่ขอเป็นธุรกิจที่ มีบุคลากรที่ต้องบริหารจัดการก็ได้นะหรือจะเป็นธุรกิจออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วเบอร์ที่เคนเอามาเสนอเนี่ยเหมาะกับทุกอาชีพนั่นแหละข้าราชการก็ดีก้าวหน้าก้าวไกลมากนะครับ ความรักสมหวังคนรักจะเอาใจเก่งด้วยนะฮะ ความรักสดชื่นไม่มีการนอกอกนอกใจกัน เสริมเสน่ห์บารมีให้กับคนที่ได้เบอร์นี้ไปนะฮะใครสนใจ inbox มาได้เลยนะครับเคนพร้อมที่จะให้คุณเป็นเจ้าของได้และเคนก็ลงทะเบียนให้เองด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าบุญบารมีในเรื่องใดนะครับที่คุณได้ทำเอาไว้และมันจะส่งผลลัพธ์ผลที่ดีให้กับคุณอย่างแน่นอนใบที่หนึ่งนะฮะ โอ้โห10 เหรียญ นะฮะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ <coughs> ต้องบอกก่อนว่าตรงแล้ว ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มี ในเรื่องของความ เอื้ออาทร การให้ทานนะครับ ถ้าคุณมีเงินนะครับ คุณก็จะช่วยเหลือคนอื่นนะฮะมีการให้ของกินแจกของกินทำโรงทานบางคนนี่ก็ทำกับข้าวแจกนะครับ หรือถ้าเกิดพูดถึงว่าเป็นการแบ่งปันนะฮะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีกตัญญูด้วยนะครับ จัดการบริหารชีวิตได้ดี นะครับ บางคนอาจจะเคยสร้าง วัตถุ สถานวัตถุเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา โบสถ์เจดีย์หรือ มีส่วนร่วมที่จะก่อสร้างนั้นด้วยนะครับ เป็นอานิสงส์ใหญ่นะ ถามว่าบุญบารมีใดอะแต่ขึ้น10เหรียญเลยอะนะครับ แปลว่าผลบุญที่คุณทำอะ มันส่งผลเร็วมากนะครับ ชีวิตคุณ มีการให้อยู่ต่อเนื่องนั่นเองนะดีมากครับทำไปเรื่อยๆลูกดวง มาดูกันต่อ บุญบารมีของคุณในเรื่องใดอีกนะครับ ที่คุณเคยทำไว้ และมันกำลังจะส่งผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณนะ โหสเต็ง คุณเป็นที่พึ่ง ให้กับเพื่อนมนุษย์และสัตว์โลกนะฮะ เป็นคนที่มีในเรื่องของตบะ แข็งแรงแข็งแกร่งจิตใจแน่วแน่แน่วฮะใจแน่ว แกร่งจริงนะฮะ ราชสีห์ในคราบมนุษย์ สตรีที่มีความกล้าหาญแล้วก็เด็ดเดี่ยวนะครับ คุมสถานการณ์ได้เก่ง เรียนรู้ได้ไว คุณมีทั้งความอบอ้อมอารีแล้วก็ความเด็ดเดี่ยวในตัวคนคนเดียวเลยไปกันต่อครับ บุญบารมีของคุณในเรื่องใดอีกนะครับ ที่คุณทำมาไว้แล้วมันกำลังจะส่งผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณ เด็กถือไม้เท้านะครับ การที่คุณมีความสุขมันเป็นพลังงานบวกให้กับคนรอบตัวคุณนั่นแหละนะ มันเหมือนว่าตัวคุณเองนะครับ เป็นคนที่ มีพลังบวกในตัวเองอยู่เสมอ ต่อไป The Star การทำสมาธิการนั่งภาวนาการทำจิตใจให้เป็นพลังงานที่ดีนะฮะ มันคือพลังงานแห่งการส่งต่อ สิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะครับ แค่เราฝึกที่จะให้โดยการที่เราไม่ต้อง ให้เป็นสิ่งของก็ได้นะ ให้ความรู้สึกที่ดีให้รอยยิ้มการที่เรายิ้มให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วเขายิ้มตอบเราเนี่ยก็เหมือนว่าเราได้ให้ความสุขเขาละนะ เราต้องเริ่มจากการให้จากสิ่งเล็กๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปไล่ๆไปเรื่อยๆนะ พอเราให้จนชินจนเป็นนิสัยแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ให้ แบบ มันฝังลงไปในจิตใจคุณนะฮะ โอเคมา ไปกันต่อ บุญบารมีของคุณในเรื่องใดอีกนะครับที่มันกำลังจะส่งผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะ โอกาสคุณเคยให้โอกาสคนนะครับ คนที่เขาด้อยโอกาสนะครับคุณให้โอกาสคนมากๆนะ แล้วคุณเต็มที่กับโอกาสที่คุณให้เขาให้แบบ ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะไม่ได้ให้แบบหย่อยๆแย่ๆหรือให้แบบมีลับลมคมในนะครับ ให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ไปกันต่อ Eight of Wands นะครับ คุณใช้ปัญญาพิจารณาการทำสมาธิการทำสตินะฮะเปิดตาที่3ของคุณนะครับ การดำรงตัวอยู่ใน คำสอนของครูบาอาจารย์นะครับ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีในเรื่องของสมาธิ ทำภาวนาอยู่ตลอดนะครับ อยู่กับลมหายใจนะครับ เข้าใจสภาวะกิเลสของตัวเองด้วยนะครับ ดื้อไหมก็ดื้อนะแต่ก็โอเคก็ยังดีอะนะครับยังดีกว่า ดื้อแล้วไม่ การดื้อไม่ผิดนะครับ แต่บางทีเราดื้อในสิ่งที่ดีอ่ะมันก็ดีนะครับ มันก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นไปกันต่อครับ <laughs> Wheel of Fortune นะครับ โอ้โห พลังงานบุญคุณโคตรดีเลยผมบอกเลยนะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะเตรียมตัวเลยผมบอกให้ฟัง ทำจิตใจให้ดีไว้นะคนที่มาดูคลิปเคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะต้องเป็นคนที่อยู่ในระดับพลังงานที่กำลังจะ ถูกดีดไปสู่อีกจุดหมายหนึ่งละนะฮะ คุณได้มา ถึงครึ่งทางแล้ว ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะ ไม่ใช่ว่า ได้มาง่ายๆนะคุณก็ทนผ่านร้อนผ่านหนาวมามากอ่ะโอ้โหเนี่ยผมบอกแล้ว การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันฉับพลันมากๆมันกำลังจะเกิดขึ้นคุณเป็นผู้ให้จนมันทำให้ผลบุญของคุณ มันเกือบจะเต็มอ่ะนะ ถ้าเต็มแล้วคงยังไม่ใช่นะครับถ้าเต็มแล้วคงจะหลุดพ้นแต่ผมใช้คำว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ เกือบจะเต็มแล้วนะครับอีกไม่เยอะอีกไม่เท่าไหร่นะฮะ มันจะเต็มที่แล้วนะครับอ่ะไปกันต่อ ศีลสมาธิปัญญาการให้ทานนะครับ คุณมีครบนั่นแหละ การปล่อยวาง กับ บุคคลที่เคยทำร้ายคุณคุณก็ทำได้เมตตาคุณก็มีนะครับ มาดูกันต่อนะ มาดูกันต่อว่าผลบุญของคุณในเรื่องใดอีกที่กำลังจะส่งผลให้กับคุณภายในเร็ววันนี้นะครับ โอ้ The Hermit นะครับ โอ้ยนักปฏิบัตินี่นะฮะคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นนักปฏิบัตินะครับ เป็นผู้ปฏิบัติดีนะครับ เป็นผู้มีปัญญานะครับเป็นผู้ที่ให้แสงสว่างกับตนเองได้แล้วอ่ะนะฮะ เป็นคนให้แสงสว่างกับตัวเองเป็นแล้วเป็นคนที่มีแสงสว่างในตัวเองแล้วอ่ะนะครับ ไม่ใช่ว่าไปพึ่งแสงจากคนอื่นนะไม่ใช่นะครับ หาสุขได้จากตัวตนนั่นแหละดีนะ ไม่มีอะไรดีเสมอเท่ากับตนเวลามีความสุขจากใจหรอก <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับลูกดวง เราต้องฝึกสร้างความสุขจากตัวเราเองก่อนนะฮะพอเราฝึกเป็นแล้วเราให้ความสุขกับตัวเองเป็นแล้วเมื่อไหร่นะฮะ ใครจะมาสร้างความทุกข์ให้กับเรามันก็เรื่องเล็กน้อยนะครับ ไปกันต่อมาดูกันว่าผลบุญของคุณในเรื่องใดอีกที่คุณเคยทำไว้แล้วมันกำลังจะส่งผลดีให้กับคุณ2เหรียญ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ยก็จะมีการพยายาม balance ชีวิต ทางธรรมก็ต้องเอาทางโลกก็ต้องลุยนะครับดีครับดีดี การช่วยคนก็ต้องมีนะการทำทานก็ต้องให้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ดูแลตัวเองก็โอเคและคุณทำได้ดีด้วย นะฮะไปกันต่อ Judgment นะครับ ซื่อตรงชัดเจนไม่มีลบลมคมใน คำไหนคำนั้น ได้คือได้ไม่คือไม่และคือบรรพบุรุษคุณ ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีก็ภูมิใจในตัวคุณมากนะ คนเราเนี่ย พอได้ทำคุณงามความดีไปเยอะๆเรื่อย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 ๆแล้วเนี่ยพอมันถึงจุดหนึ่งนะครับ มันจะเหมือนว่า เรามีความสุขความอิ่มเอมในใจตลอดเวลานั่นเอง มันเหมือนเขาเรียกอิ่มทิพย์อิ่มทิพย์ไปกันต่อครับ King of Pentacles นะครับสุขกับอะไรก็ไม่รู้มันสุขของมันนะฮะ ยิ้มอยู่คนเดียวเหมือนคนบ้า <laughs> ไม่ใช่ King of Pentacles นะครับ King เหรียญ คุณเป็นคนมีในเรื่องของการเงิน ที่โอเค ระดับโอเคจนถึงขั้นเยอะเลยแหละมีเงินเยอะบางคนนะครับบางคนรวยนะ ครับแต่การเงินเนี่ยโฟอยู่ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ในตอนนี้ค่อยๆแก้ค่อยๆทำไปนะฮะหรือทักมาหาเคนได้นะครับ บางทีคนเรามันมีรหัสชีวิตอยู่นะ ครับ ทำไมเราถึงยัง อยู่ที่เดิมทำไมเราถึงยังไม่สามารถที่จะไปได้ไกลกว่านี้ มันก็มีหลายๆเหตุผล อย่างตัวเคนเองนะครับเคนเชื่อเรื่องตัวเลขนะครับ โอเคไปกันต่อ ตัวเลขมีผลกับชีวิต 100% นะครับเคนพูดให้ฟังเลย ขอให้ลูกดวงลองทดสอบดูเอาเองก็ได้นะ เรื่องเบอร์โทรศัพท์ เรื่องตัวเลขที่เราผูกพันให้ผลกับชีวิตอย่างแรงอ่ะไปกันต่อ ดูว่า ผลบุญใดของคุณอีกโอ้ The Fool คุณเป็นคนรักอิสระนะ เป็นคนตรงไปตรงมาพูดจาตรงไปตรงมา ไม่มีแบบประจบคนไม่เป็นด้วยนะครับ ให้ประจบคนนี่คุณไม่ได้เลยนะครับ ประจบเพื่อหวังลาภยศไม่เลยไม่ใช่คุณนะ คนนั้นเขาประจบกันโอ้โหพี่เก่งมากเลยโอ้โห เพราะว่าเห็นเขามีเงินอย่างเงี้ยนะฮะแต่คุณทำได้ไหมคุณไม่ทำคุณทำไม่ได้ ทำไม่เป็นถามว่าทำเป็นไหมทำเป็นแต่คุณละอายใจนะครับ ที่จะทำแบบนั้นมันน่าอาย ประจบคนเพื่อหวังผลประโยชน์เนี่ยเป็นอะไรที่น่ารังเกียจจริงๆมันทำไม่ได้ทำไม่ลงนะครับ จะต้องชมเขาจะต้องเอาอกเอาใจเขาเพื่อหวังเงินจากเขาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเขาอย่างเงี้ยอย่าไปทำนะครับลูกดวงไม่ดีไปกันต่อครับ1เหรียญ คุณมีในเรื่องของ มันมีอะไรบางอย่างในตัวคุณนะครับที่มันเป็นการเริ่มต้นให้กับผู้อื่นได้หนึ่งอย่างเช่นกำขวัญกำลังใจ การให้ข้อคิดที่ดีการให้โอกาสบางคนเนี่ยเคยให้เงินคนไปตั้งตัวด้วยนะ เคยช่วยเหลือคนถึงขั้นที่ว่าน้องเอาเงินไปก่อนก็มีนะครับ ไปกันต่ออัศวินถือไม้เท้านะครับ เรื่องเขาเรียกว่ามันเหมือน คุณงามความดีของคุณก็คือมันเป็นในเรื่องของอุปนิสัยคุณในเรื่องของความขยันการลุยการออกไปแสวงหาเพื่อตัวคุณไม่ใช่การนั่งนิ่งรอโอกาสอยู่เฉยๆไม่ใช่คุณเลยนะครับแบบนั้น มาดูอีกใบนึงคุณทำความดีเรื่องใดไว้อีกนะครับโอ้ Wheel of Fortune ขึ้นอีกแล้วคุณ ผมบอกเลยแรงมากนะครับ แรงจริงนะครับ Wheel of Fortune นะผมบอกเลยว่าในบรรดาไพ่นะครับ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะ ฝืนโชคชะตาไม่ได้เลยนะครับ เป็นเหมือนผลบุญผลกรรมที่คุณเคยทำเอาไว้และส่งผลลัพธ์ให้กับคุณ อย่างรุนแรงนั่นเอง ไปกันต่อครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่ามีคุณงามความดีเรื่องอะไรบ้างนะ แล้วเรามาดูกันต่อว่า คุณงามความดีที่คุณทำเนี่ยมันจะส่งผลลัพธ์ให้กับคุณในเรื่องใดบ้างนะครับ ในอนาคตอันใกล้เนี้ยมันจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณ มาดูกัน อนาคตอันใกล้นี้จะเกิด The Fool ยังพูดไม่ทันจบเลยมาเลย The Fool อิสระเสรี จิตอิสระ นะฮะ อิสระทางกายอิสระทางจิตอิสระในความสุขที่เรามี คุณไปที่ไหนก็ได้ นะครับ คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ ไปกันต่อ The Fool เนี่ยมันเป็นพลังงานของ อนันต์นะครับความรู้สึกผมคือความไม่สิ้นสุดของ ความสุขที่มันเกิดขึ้นในใจคุณอยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้นั่นเอง มาดูกันต่อ ผลบุญที่คุณทำ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันจะส่งผลกับคุณในเรื่องใดอีกนะครับ มา โอ้6ดาบ ก่อนหน้านี้คุณเคยสูญเสียอะไรไปบ้าง คุณจะได้รับกลับมาทั้งหมด เพื่อนมิตรภาพการงานหรือโอกาสต่างๆที่คุณรู้สึกว่าฉันถูกปล้นมันไปฉันถูกขโมยมันไป สิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหาคุณแบบกระทันหันมากๆนะ คนที่คุณเคยรักที่เคยเสียไปเขาก็จะกลับมานะครับหรือเงินที่ถูกโกงก็มีโอกาสได้คืนนะครับ แต่ผมคิดว่าอย่าไปหวังเลยนะบางที การเงินถ้าเกิดถูกฉ้อราษฎร์บังหลวงโดนโกงโดนมิตรสหายแทงไปแล้วเนี่ยอยากได้คืนมันก็อยากแหละแต่ทำใจไว้ก็ดีกว่านะครับเด็กถือดาบนะครับ ปัญหาที่คุณมีในตอนนี้มันจะถูกแก้ไขทั้งหมดนะครับ มันจะถูกแก้ไข อาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาทางด้านการเงิน นะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังหาทางออกในตอนนี้ปัญหาความสัมพันธ์ปัญหาความรักนะครับมันก็จะถูกแก้ไขได้อ่ะมาดูกันต่อคุณกำลังจะได้รับสิ่งใดอีกนะครับ โอ้ The Star อนาคตสดใส บางคนเนี่ยดูดีขึ้นนะ สวยหล่อขึ้นนะ ดูสงบดูร่มเย็นดูเย็นยะเยือกขึ้นนะครับใครอยู่ใกล้คุณก็ รู้สึกมีความสุขนะครับ คุณเหมือนเป็นความหวัง ให้กับผู้คนให้กับตัวเองให้กับครอบครัวนั่นแหละไปกันต่อครับ อนาคตอันใกล้นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกโอ้โห The Sun ตึงเปี้ยผมบอกเลยนะครับ สำเร็จนะครับ ตอนนี้ใครที่กำลัง ลงมือทำกับงานกิจการธุรกิจ ความสัมพันธ์ หรือ ปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่มันเป็นกฎที่กดถ่วงหัวใจคุณเนี่ย มันจะกลายเป็นความสุขสดใสแล้วนะครับเพราะพลังงานบุญของคุณมันสว่างกระจ่างแจ้งมากๆเหมือนเทียนไข ยามค่ำคืน หรือแสงดวงจันทร์ที่ส่องสว่างออกมาในเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินนะ มันจะสว่างไสวให้แสงสว่างทั่วไปเลยต่อไป The Lover เจอเนื้อคู่เลยนะครับความรักนะฮะ ความรักของคุณจะโผล่มาในเวลาที่เหมาะสมจริงๆเขาอาจจะบางคนเนี่ยเจอแล้วแหละนะฮะหรือมีประเด็นกันนะครับก็อาจจะได้แก้ไขความสัมพันธ์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือได้รับ สถานะที่มันเป็นจิตจลักษณะ คบกันถูกต้องตามกฎหมายมีการแต่งงานหรือ ได้รับ สถานะเนี่ยพูดถึงเรื่องแต่งงาน6ไม้เท้าขึ้นมาเลย ความชัดเจนในความรัก นะครับ การได้รับโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์การแต่งงานการมีบุตรนะครับการแต่งตั้ง หรือได้โยกย้ายสถานที่ทำงานได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้างานหรือธุรกิจของคุณมีชื่อเสียงมากขึ้น The Empress The Emperor นะครับ การงานมั่นคงร่ำรวยนั่นเองอ่ะมา พลังงานดีมากคลิปนี้นะครับ งั้นมาดูกันต่อ บทสรุป ของคุณ และอานิสงส์ที่กำลังจะมาถึงแบบสายฟ้าผ่าในตอนนี้นะฮะ Judgment นะครับ คุณเป็นที่รู้จักคนเคารพนับถือเป็นนับที่นับหน้าถือตาหรือมีคนให้ความชื่นชมชื่นชอบคุณนะครับ มาดูกันต่อ สิ่งที่กำลังจะมา จากผลบุญที่คุณทำแบบ บุบปับรับโชคนะ โอ้ตัวเลือก ความหลากหลายเข้ามาให้คุณเลือก คนที่คุณชอบคนที่เขามาชอบคุณโอกาสทางการเงินโอกาสหรือตำแหน่งในหน้าที่การงานความปรารถนา ของคนเหล่านี้เขามองว่า คุณเป็นคนที่น่าเข้าใกล้น่าเข้าหาครับโอ้โห10 เหรียญ คุณจะมีเงินนั่นแหละ ไปกันต่อ ดูซิว่าคุณจะได้รับเรื่องใดอีกนะครับในเร็ววันนี้ โห The Emperor อีกแล้ว จับได้ Emperor บ่อยมากนะช่วงนี้ครับ มันติดกันด้วยโห The Lover อีก <laughs> นะฮะ รักมั่นคงนะเนี่ยสงสัยจะได้เจอกับชาวต่างชาติขอให้ลูกดวงของเคนนะครับเจอเนื้อคู่ที่ดีนะครับ เป็นเนื้อคู่ที่เขารักคุณคนเดียวตลอดไปเป็นต่างชาติก็ดีนะฮะคบต่างชาติก็ดีไปกันต่อ1เหรียญ เงินก้อน นะครับเงินก้อนแบบ big size นะฮะ จะเอาเท่าไหร่ว่ามานะฮะ ต่อไป The Magician นะครับ พลังงานไพ่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังจะมาถึงคุณเนี่ย มันเกิดจากตัวคุณเองที่ทำเอาไว้นะ แล้วมันพร้อมจะถูกส่งมอบให้กับคุณแล้ว โอเค ให้ไพ่นางฟ้าเคลมหน่อยครับ ให้ไพ่นางฟ้าเคลมหน่อยว่าสิ่งที่กำลังจะมาถึงคุณในเร็ววันนี้มันจะส่งผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณอย่างไร แล้วมันเรื่องจริงหรือเปล่านะครับใช่โอ้โหขนลุกขนพองสยองเกต <laughs> นะฮะ บอกรับไปเลยนะฮะ ความใช่นี้ไปกันต่อ ง่วงมากเลยนะครับตอนนี้แต่ก็รักคิดถึงลูกดวงด้วย รีเมนการคิดบวกครับพลังงานบวกคิดบวกให้เยอะๆนะฮะ มอบพลังที่ดีให้กับผู้อื่นนะ สิ่งเหล่านั้นมันจะต้องคืนให้กับคุณอย่างแน่นอนไปกันต่อครับ ทำสมาธิภาวนานะครับ นั่งสมาธิ สวดมนต์หรือทำสติ นะครับให้มีความสงบ จิตสงบเป็นที่มาของโชคลาภนะครับผมบอกให้ฟัง หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กล่าวเอาไว้นะครับ มาใบสุดท้ายมาดูกัน อุ้ยสักเซสไพ่กระหล่นใส่ตักเมื่อกี้ตกใจมาก สำเร็จนะครับ ขอให้คุณประสบความสำเร็จก็แล้วกัน หลังสำรับเป็น โรแมนต์นะครับ โอเค ขอข้อความหน่อย ใบเดียวพอเลยจากจักรวาล แบบ ตึงๆนะฮะ ใบเดียว ข้อความแบบใบเดียวเลย แบบตึงๆ เหมือนว่าคุณจะเป็นที่โปรดปรานเป็นที่รักนะครับของสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งที่มองเห็นหรือคนทั่วไป นะครับ เหมือนคุณเป็นเหมือน ความหวังหรือความปรารถนานั่นเองนะฮะ คุณคือที่รักสำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ขอฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา มั่งมีสีสุข พรั่งพรูนด้วยความรักตลอดไปตลอดนี้สวัสดีครับ